สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูโยอีกแล้วนะคะ เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์เกี่ยวกับอะไรนะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ในใบงานชุดที่ 17 นะคะ ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้านี้นะคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะตรงนี้นะคะ เห็นจานไหมคะ ตรงนี้เขาใส่อะไรคะเด็กๆรู้ไหมตรงนี้เป็นรูปข้าวนะคะ ฟังคำสั่งนะคะเขาให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีนะคะ มาติดจานตรงนี้ แล้วก็นำกากเพชรนะคะ มาโรยตรงรูปข้าวตรงนี้นะคะอุปกรณ์ของเรานะคะ ในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ก็จะมีอะไรคะเป็นกากเพชรนะคะ ถ้าของเด็กๆมีสีอื่น เด็กๆก็ใช้สีอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สีนี้เหมือนคุณครูนะคะต่อไปก็คือกระดาษสีค่ะ แล้วก็อะไรคะกาวค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลย ค่ะเด็กๆคะก่อนอื่นนะคะ เราจะติดกาวตรงที่จานนะคะเอากาวค่ะทาตรงที่จานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษสีนะคะ กระดาษสีที่คุณครูได้นำไปให้เด็กๆนะคะเด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ทากาวให้เต็มเลยทากาวให้เต็มเลยนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็หยิบกระดาษสีของเด็กๆนะคะ มาติดปะนะคะ บนจานนะคะ ติดให้เต็มเลยนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆคะเมื่อใช้กระดาษสีติดปะอาจารย์ข้าวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอากาวนะคะ มาทาตรงรูปข้าวนะคะเด็กๆทาไปเลย ทาให้เต็มๆเลยนะคะ เอากาวนั่นแหละทาให้เต็มตรงที่เป็นรูปพูนข้าวนี่นะคะ ทาให้เต็มเลย เหมือนที่คุณครูทำนี้นะคะเสร็จแล้วทาเต็มแล้วจากนั้นก็นำกากเพชรนะคะ ที่เด็กๆได้ไปนะคะเด็กๆก็ค่อยๆโรยไปนะคะโรยไปแบบนี้นะคะให้สวยงามนะคะ อย่าออกนอกเส้นสีดำนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะอย่าให้มีช่องโหว่นะคะโรยให้สวยงามเหมือนของคุณครูแบบนี้นะคะค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาข้าวของเราก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย